ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีอีกครั้งครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตรางวัลล่าสุดของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ จากคณะกรรมการผู้จัดงานปิยราชสยามแผ่นดินทองปีที่ 2 รางวัลสยามเพชรศิวิไลมอบให้พ่อเอะภักดีพลลำ สาขาผู้สรรสร้างศิลปะพื้นบ้านไทย และกะลูกๆ ทั้ง 6 คน ได้แก่น้องต้าวหยอง น้องท็อปนรากร น้องท็อปธนาชัย น้องแต้วสุกัญญา น้องอัพธนากร และก็น้องเจ๋งเป้ง รางวัลสยามเพชรศิวิไลสาขาศิลปินดาวรุ่ง ลูกกตัญญูเกียรติคุณดีเด่น ขอแสดงความยินดีกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกท่านที่ได้รับรางวัลค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาจอบเบิงลีลาของต้าวหยอง ช่วงเต้นเป็นจั่งใด และก็ช่วงลำสนุกแค่ใด เฮามาติดตามบางช่วงบางตอนกันค่ะพี่น้อง เปิ้นค่ะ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 
ต้องมองบันทายว่าเธอร้อง อย่าลังกา อย่าลังกาแต่ใครไม่รู้ดูสวยเป็นมา แม่ ยกแล้วที่กับน้องต้องดูโก้ เบาๆเดินโชว์คงใจอิจฉา อกเหมือนแตงโมตาก็คมคำผมยาวดกดำและงามทั่วกายา หากได้เป็นเมียไม่เสียที่เกิดมา อยากห่วงนักหน้าแต่ว่าไม่มี ก็เป็นเสียแล้วน้อง ได้แต่ยืนมอง แล้วก็ร้อง
มึงน่ะซดแต่น้องกินหมูกระทะจนว่ามันอ้วนมึงน่ะซัว
เจ้าน่ะซัว
มึงน่ะซัวมึงน่ะซัว
โอ้ย ที่เถียงกันเนี่ยยังเอานี่ ซัวน่ะซัวเบิดนั่นล่ะ
เอ้า ลูกพี่บ่ซัวบ่ครับ
ก็สิซัวคือกันนั่นตัว
เออ เกิงกันเนี่ยเว้ย
มาซอยกูคิดก่อนนี่ ใส่จะว่าเงินเบิดแถมเป็นหนี้เขาอีกอ้ำนี่แหม หรือว่า เออ
ว่าจังได๋พี่
กูต้องฟ้าวแต่งงานกับน้องอิงฟ้าเว้ย เพื่อจะได้ครอบครองสมบัติทั้งหมดเว้ย
ความคิดดีลูกพี่
หยุด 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 หยุดคิดเลยลูกพี่
มีหยังอีกต่อ
สิฟ้าวแต่งงานกับน้องอิงฟ้าได้จังใด
หยังเดี๋ยวนี้
ก็น้องอิงฟ้าน่ะเรียนอยู่ต่างประเทศยังบ่กลับขึ้นมาเลยแหมไอ้นนท์
เออ
แม่นว่ะ
เอาผู้ใหม่บ่ได้ติ เอาผู้เดียวซะดิ คิดว่าจังได
จะจังไดดีวะ
ต้องเอาอิงฟ้า
ลูกเพชรแท้
เอ้า
ลูกเพชรแท้อยู่บ้านบ่ลูก
ขันคนมาบอกว่าผมบ่อยู่เด้อ
เพชรเอ้ย
ว่าลูกดีมากแท้ตัว
เจ้านี้ เจ้านี้
เฮ็ดจังได๋บ่ดีเฮา
บอก
เพชรแท้ บ่มีเงินใช้หนี้เขาละบัดนี้ มีคนอยู่บ่
ผู้ใดล่ะ เอ้า
มีคนอยู่บ้านบ่เนี่ย
ไปเบิ่งดูต่อ
อ้าว ว่าเป็นผู้ใด พ่อคำอินสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ
เอ้า
อุ้ย
ต่อนนท์อัพ
โอ้ ครับ
ลูกพี่สู้ไปไส
อัน
อยู่บ่
ว่าเป็นผู้ใดมาตอนลูกพี่ ลูกพี่มาดีก่อน ลูกพี่ พี่ ลูกพี่ ลูกพี่
เอ้า พ่อ พ่อ
พ่อคำอินบ่แม่นเจ้าหนี้ บ่แม่นเจ้าหนี้
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
พ่อกับแม่มีธุระหยังครับ มาเพชรแท้ฮอดเฮือนเลย
คือตอนนี้พ่อนะมีเรื่องเดือดร้อน อยากให้ลูกเพชรแท้ซอยน้องอิงฟ้าหนีออกจากบ้านได้ลูกตอนนี้
แสดงว่าน้องอิงฟ้ากลับมาจากต่างประเทศแม่นบ่ครับพ่อ
กลับมาเมื่อเช้านี้ลูก
แล้วเป็นหยังน้องอิงฟ้าจั่งหนีออกจากบ้านล่ะครับพ่อ
บ่ถืกกันกับแม่เลี้ยงค่ะ
บ่ต้องไปบอกเพิ่น
เอ้า ความจริง
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพลงร้องเปล่งสีไอ้ายก็ฝากฮักน้องฝากไม้เตเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใสย่านแต่น้องคนดีพอเห็นใจคือนี้ว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกาดองแพงอายพร้อมจะไปขอก็ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ขออภัยหลายๆครับผมส่งแตกเบ้า น้องกินหลาย
นั่นละบอกเลยจะว่ากินหลายหมูกระทะเนี่ย
เป็นได้ค่ะพี่น้องเห็นลีลาการเต้นและก็ลีลาการล่ำของน้องต้าวหยองแล้ว อยากมอบรางวัลหยังให้อีกแน่ค่ะพี่น้อง น่ารักน่ารักขนาดเลยค่ะ